สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เรื่องพืชแต่ละชนิดต้องการแสงในการเจริญเติบโตแตกต่างกันนะคะ ไปดูกันเลย อ่านักเรียนมาดูนะคะ การสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช อ่านักเรียนดูตัวอย่างภาพไปด้วยนะคะ การสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช จะใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์รวมกับน้ำและธาตุอาหารโดยมีแสงเป็นตัวช่วยนะคะทำให้เกิดเป็นน้ำตาล ซึ่ง อาหารของพืชแต่ไม่ได้รับแสงพืชจะสร้างอาหารไม่ได้นะคะทำให้เกิดการเจริญเติบโตเป็นไงคะ หยุดชะงักลงนะคะ นักเรียนสังเกตดูภาพนะ อาจะมีออกซิเจน น้ำตาล น้ำ คาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็แสงใช่ไหมคะ อันนี้คือการสังเคราะห์แสงด้วย การสังเคราะห์แสงของพืชนั่นเองนะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างพืชต้องการแสงที่ต่างกันนะคะ มีตัวอย่างให้นักเรียน สามตัวอย่างนะคะ ก็คือ เฟิร์นต้องการแสงน้อยนะคะ นักเรียนดูภาพไปด้วยนะคะ อันที่สองก็คือ บอนสีต้องการแสงปานกลางนะคะ ต่อไปอะไรที่ต้องการแสงมากที่สุดก็คือ ข้าวนั่นเองต้องการแสงมากที่สุดนะคะ อ่าให้นักเรียนตอบคำถามลงในสมุดนะคะ มีอยู่สองข้อ ก็คือข้อที่หนึ่งจงยกตัวอย่างพืชที่ต้องการแสงมากอ่าพืชอะไรที่ต้องการแสงมากนะคะ ที่เราเรียนไปแล้วนะคะ ในชั่วโมงนี้ ต่อไปข้อที่สองบอนสีมีความต้องการแสงเท่าใด ตัวอย่างให้เห็นแล้วนะคะเมื่อกี้นะคะ ที่ครูอธิบายให้ดู ที่ครูอธิบายให้ฟังไปแล้วนะคะว่า บอนสีมีความต้องการแสงเท่าใด ให้นักเรียนหาคำตอบมาเติมให้ถูกต้องนะคะ เขียนให้สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ สะอาดแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ